สวัสดีค่ะ Wonder Wander Soul Love Life Tarot Reader นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกับเราจะมาเช็คพลังงานความรักนะคะ ดวงความรักโดยทั่วไป ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมกันนะคะ ให้กับชาวราศีมังกรนะ เราจะมาดูกันว่าพลังงานช่วงนี้ของคุณนะคะ เป็นยังไงนะ ดีขึ้นหรือว่า แย่ลง <laughs> นะ เออ จาก episode ที่แล้วนะคะ เราจะมาดูมาเช็คกันดูว่าราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอมาเช็คพลังงานจากไพ่ Oracle กันก่อนนะคะ ไพ่ Oracle อยากจะบอกอะไรในวันนี้นะคะ วันนี้เปลี่ยนฉากนิดนึงนะคะ มานั่งตรงเก้าอี้นะ เพราะว่าปกตินั่งทำแต่ตรงกับพื้นนะ ปวดหลังนะคะ โอเค ใบแรก Secret นะคะ ใบที่สอง Clear Your Mind ใบที่สาม The Truth นะ พลังของชาวมังกรราศีมังกรนะคะ ในช่วงนี้เนาะไพ่สามใบเนี่ยนะคะ เหมือนช่วงนี้ตัวคุณเอง หลายๆคนอาจที่จะมารู้ความจริงอะไรบางอย่างนะคะ มารู้ความจริงเนาะ จากความลับที่บางคนอาจจะมีให้คุณนะ อาจจะปกปิดกับคุณเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย แล้วในช่วงนี้ตัวคุณน่ะเหมือนอยู่ในช่วงของคนที่กำลังเคลียร์อะไรต่างๆในหัว ปลดปล่อยอะไรต่างๆในหัวของคุณน่ะนะคะ เพราะว่าความลับอันนี้ที่คุณได้เจอมาอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นความลับที่คุณพยายามค้นหามานาน อะไรแบบนี้ก็ได้นะเนาะ หรือในส่วนของราศีมังกรนะคะ ลัคนาบางมังกรบางคนเนี่ย คุณต้องการที่จะเหมือนความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันอาจจะไม่ชัดเจนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ อยู่กับคนคนนี้นะคะ คุณต้องการความชัดเจนนะ คุณต้องการที่จะเป็นอิสระนะคะ เป็นอิสระหมายความว่า เป็น เป็น เป็นการคบกันที่เปิดเผยนะ เป็นแบบไม่มีอะไรซ่อนเร้นนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ คุณอยากให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันชัดเจนมากขึ้นนะคะ เป็นไปได้สองกรณีเนาะนะ กรณีแรกที่บอกไปก็คือคุณอาจจะไปรู้ความลับอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วตอนนี้กำลังพยายามที่จะเคลียร์ต่างๆในตัวคุณนะคะ ในความรู้สึกในความคิดของคุณอะไรประมาณนี้นะ กับอีกเคสหนึ่งก็คือคุณต้องการความชัดเจน คุณอยากที่จะให้ความสัมพันธ์แบบที่เป็นอยู่ที่มันไม่ชัดเจนเนี่ยนะ มันชัดเจนและมั่นคงมากขึ้นนะคะ โอเค เราจะมาขยายกันต่อนะคะ กับไพ่ทาโร่นะ เราจะมาดูกันนิดนึงนะคะว่า ตัวตนความรู้สึกนะคะ ของชาวมังกรในช่วงนี้นะ ไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ พลังงานของคุณนะคะ ตรงกับไพ่ในวันนี้หรือเปล่า ขออีกครั้งหนึ่ง Ace of Swords ขึ้นมาอีกครั้งนะคะ นะ ตัวคุณเหมือนอยากจะรู้ความจริง อยากต้องการความชัดเจนนะคะ นะ เหมือนอยากที่จะ ทำให้อะไร ทำให้อะไรอะไรมันชัดเจนอะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้หรือเคลียร์ ความเป็นตัวตนของคุณในตอนนี้ให้มันชัดเจนมากขึ้น Three of Coins นะคะ เหมือนคุณพยายามที่จะทำนะคะ เหมือนคุณพยายามที่จะ สานสัมพันธ์เนี้ยนะ คุณเหมือน เหมือนคุณเป็นตัวที่ ที่ พยายามที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันก้าว มันก้าวข้ามไปอีกสถานะหนึ่ง หรือเป็นคนที่รักษาสถา ความสัมพันธ์เนี้ยให้มันเป็นอยู่แบบนี้ เหมือนคุณเป็นคนที่ เดินเรื่องอะนะคะ ทำให้ ให้ ให้ ให้สิ่งสิ่งนี้นะคะ มัน มันไปได้นะ นะ ให้ความสัมพันธ์นี้มันไปได้ต่อ อะไรประมาณนี้ ไพ่ใบสุดท้าย Nine of Wands นะ คือเหมือนตอนนี้ตัวคุณน่ะ คงมีเรื่องราวที่ค่อนข้างหนักหนาสาหัสมานะคะ คุณอาจที่จะ ค่อนข้างที่จะอดทน และค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ คุณก็เลยต้องการความชัดเจนเนาะ เออ ดูไปแล้วเนี่ย ตัวคุณต้องการที่จะแบบมีความชัดเจน แล้วก็พยายามกับเขาอะ พยายามที่จะคุยนะคะ พยายามที่จะ รักษาสิ่งสิ่งนี้ คนคนนี้เอาไว้เนาะ แล้วตัวคุณน่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะเหนื่อยมาเยอะ เจ็บมาเยอะ ยังไงก็ตามนะ แต่ตัวคุณน่ะ มองว่าคุณก็ ยังไม่ย่อท้อ แต่ ตัวคุณก็เริ่มมีตั้งการ์ดให้กับตัวเองนะคะ เหมือนตัวคุณแบบ ความรู้สึกเริ่มที่จะมีการ เขาเรียกอะไรอะ มี boundaries อะนะ มีขีดขอบจำกัดมากขึ้นนะคะ คือบางคนอาจที่จะเคยยอมเขามาตลอด แต่ตอนนี้ตัวคุณอาจที่จะเริ่มเป็นตัวของตัวเอง เริ่ม ใส่ใจความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น ก็เลยเริ่มมีกำแพง เริ่มที่จะปกป้องดูแลหัวใจของตัวคุณเองอะไรอย่างเงี้ยนะ ในช่วงนี้นะคะ ไพ่ใต้สำรับนะเป็นไพ่ The World นะคะเบนมองว่าตัวคุณบางคนอาจจะมีเกณฑ์ที่จะ เดินทางท่องเที่ยวนะคะสำหรับชาวราศีมังกรและลัคนามังกร หรือในตอนนี้บางสิ่งบางอย่างนะคะ พลังงานบางอย่างในตัวคุณน่ะ มันอาจจะเริ่มเปลี่ยนไปนะ พลังงานเก่าๆมันอาจจะเริ่มหมดไปแล้วคุณก็จะเริ่มมีพลังงานใหม่เข้ามานะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยเหมือนความสัมพันธ์นี้เป็นไพ่ The World คือเหมือนความสัมพันธ์นี้มัน อาจที่จะ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ค่อยคุยหรือว่าเงียบๆกันไปหรือความสัมพันธ์แบบ on on off off อย่างเงี้ย แต่มันก็ยังกลับมากลับมาได้อยู่อีกเรื่อยๆอ่ะ เหมือนไม่ว่าคุณจะหนีคุณจะพยายามห่างเขาหรืออะไรก็ตาม แต่ดูเหมือนว่าบางครั้งตัวคุณเองและเขาก็มักจะกลับวนกลับมาหากันด้วยกันกันกันอยู่เรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยนะ เหมือนยังไม่ตัดขาดกันยังตัดขาดกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ งั้นมาขอเช็คพลังงานของคนคนนั้นนะคะ ว่าในตอนนี้คนคนนั้นเขาเป็นยังไงบ้าง พลังงานของคนคนนั้นเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ Queen of Swords นะคะ Ten of Wands Two of Cups นะคะ คือจริงๆแล้วคนคนนี้เบนมองว่าเขาอะ ก็รักคุณชอบคุณนะ แต่มันมีบางอย่างที่ตัวเขาอะค่อนข้างที่จะหนักใจนะคะ ค่อนข้างที่หนักใจเหมือนหนักใจกับความสัมพันธ์นี้นะ ในตอนนี้ดูตัวเขาอาจจะรู้สึกว่านิ่งไปเงียบไปนะคะ รู้สึกเขาอาจ รู้สึกว่าเขาอาจจะ ไม่ค่อยได้ติดต่อพูดคุยกับคุณมา บางครั้งถ้าเกิดเขาติดต่อคุณก็ดูเหมือนเป็นอารมณ์การสื่อสารที่จะค่อนข้างเย็นชานะคะ เหมือน ไม่ค่อยมีอารมณ์ร่วมไปกับคุณอะไรประมาณนี้นะ ตัวเขาเองนอกจากที่จะเห็นว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันดูเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างหนัก นะ ไม่รู้ว่าจะยังไงดูเหมือนในตอนนี้เขาก็มีภาระนะคะ หลายๆอย่างอาจจะเป็นเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยของเขาที่ งานอาจจะยุ่งนะคะ หรืออะไรแบบนี้ด้วยมันเลยทำให้เขาและคุณอาจที่จะ ไม่ค่อยได้มีความคืบหน้าเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้เหมือนต่างคนต่างก็ อยู่อะต่างคนต่างอยู่กันอะไรประมาณนี้ในช่วงนี้นะเขามีความรู้สึกหนักใจนะคะ มีความรู้สึกท้อใจในบางครั้ง มันเป็นอะไรที่เหมือนแบบ เป็น burden สำหรับเขาอะเป็นอะไรที่ยังค้างคาใจ เป็นอะไรที่ยังไม่รู้ว่าจะหาคำตอบหรือทางออกยังไง นะคะ ในตัวของเขาเองอะมันมี Two of Cups ขึ้นมา ยังไงเขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณ รู้สึกผูกพันกับคุณ ถึงแม้ว่าในตอนนี้สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาอะ มันจะ มันจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ แต่ความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณน่ะ มันยังเป็นความรู้สึกที่ดีนะคะ เป็นความรู้สึกที่ผูกพัน แล้วก็ เหมือนเขายังอยากที่จะ อยากที่จะทำอะไรกับคุณนั่นแหละนะ เออ แต่ในตอนนี้สถานการณ์ของเขาอะดูไม่ค่อยจะดีนะ เขาก็นะคะ เขาก็เลยเลือกที่จะค่อนข้างที่จะนิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยไปกับคุณ ใต้สำรับเป็น Ace of Wands จริงๆแล้วเป็นมองว่าเขาอยากที่จะ เข้ามาหาคุณนะ เขาอยากที่จะเริ่มต้นอะไรกับคุณนะคะ เขายังมีความรู้สึกดีๆกับคุณนะคะ ยังมีความรู้สึกว่า คุณยังเป็นอะไรที่เขายัง มี feeling มี มี มีใจให้อะไรอย่างเงี้ย อยากจะกลับมาคุย อยากจะกลับมาเริ่มต้นนะคะ ตัวคนคนนี้มองว่าเขาเป็นคนที่เก่งในเรื่องงานด้วยเนาะ เหมือนตัวเขาก็ค่อนข้างที่จะ อาจจะโฟกัสอยู่ที่เรื่องงานนะตอนนี้ ตัวเขาอาจจะได้รับการโปรโมทหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะ มันเลยทำให้เขายุ่งนะคะ กับคุณเนี่ย มันก็เลย มันก็เลยเป็นอะไรที่ความสัมพันธ์มันก็ยังไม่ชัดเจน เพราะเขาไม่สามารถที่จะให้เวลากับคุณได้นะคะ ที่จะสามารถเป็นสถานะที่แบบมันชัดเจน แน่นอนหรืออะไรอย่างเงี้ยกับคุณนะ เพราะเขายังไม่ได้มองเรื่องความรักเป็นเรื่องที่สำคัญกับเขาในตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องงานนะคะ เนาะ โอเค งั้นเรามาขอดูแนวโน้มนะคะ ให้กับชาว ราศีมังกรลัคนามังกร ว่าตอนนี้นะคะ ในช่วง episode นี้ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะ คนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้เนี่ย จะเป็นยังไง The Emperor นะคะ King of Pentacles นะ King เหรียญ Two of Pentacles นะคะ สองเหรียญ ใบสุดท้าย The Hermit นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ แนวโน้มเนี่ยมองว่า ตัวคุณกับเขาอ่ะ มันก็ยังเป็นไปแบบเนี้ยเรื่อยๆนะ มันยังเป็นไปแบบ เป็นความสัมพันธ์ที่ไปได้เรื่อยๆอ่ะ อยากจะคุยก็คุย พอจะเงียบก็เงียบ มีคนที่ มีคนที่นิ่งนะคะ แต่ก็มีคนที่รู้สึกว่า จริงๆอ่ะเบนมองว่าเขาหรือคุณนั่นแหละนะโฟกัสอยู่ที่เรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินนะคะในตอนนี้ดูอยากจะสร้างฐานะสร้างความเป็นอยู่ให้มันชัดเจนและมั่นคงนะในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ก็มันก็จะไปเรื่อยๆนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่นิ่งบ้างมีคนที่เงียบไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ดูเหมือนแบบจริงๆแล้วอะ มันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังมีคนที่คอยมองนะคะคอยสอดส่องอยากคุยอยากจะดูแลอะไรอย่างนี้อยู่แหละนะมีความคิดแบบนี้แต่การแสดงออกและท่าทีมันอาจจะแบบ ไม่ค่อยมีอ่ะอาจจะนิ่งๆนะคะไม่คุณก็เขาก็นิ่งนะคะเอออาจจะเป็นทั้งคุณและเขาแหละที่นิ่งๆไปค่อยๆดูไปว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นยังไง นะอืมความสัมพันธ์คือมันยังเป็นไปได้อยู่นะมันจะเป็นไปได้อยู่เรื่อยๆนะคะยังไม่ยังไม่ไปไหนนะยังไม่ไปไหนแต่ก็ค่อนข้างที่จะนิ่งและเงียบกันไป ใน episode นี้ช่วงพลังงานนี้นะคะโอเคค่ะขอบคุณนะคะที่ตามชมกันในวันนี้พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ